นี่คุณเข้ามาใกล้เกินไปแล้วนะคะ ยา เรื่องง่ายๆที่เราอาจจะนึกไม่ถึง แปรงสีฟันก็ต้องการ social distancing ในบ้านที่อยู่รวมๆกันหลายๆคน หรือคนที่มีเพื่อนร่วมห้อง เราอาจจะป้องกันตัวเราเองอย่างดี แต่บางทีเราอาจจะวางแปรงสีฟันไว้ในห้องน้ำเดียวกัน และหัวแปรงแตะกัน ตรงนี้ก็อาจจะมีการติดเชื้อได้ เพราะว่าแปรงสีฟันเป็นสิ่งที่เราเอาเข้าปากคล้ายๆกับช้อนส้อมตะเกียบ เรายังล้างสิ่งเหล่านั้นอย่างดี แล้วก็พยายามไม่ใช้ร่วมกัน แปรงสีฟันก็เช่นเดียวกัน มันล้างยากยิ่งกว่าจานชามช้อนส้อมซะอีก เพราะว่ามันมีความเป็นขน และหน้าที่ของแปรงสีฟัน เราใช้มันทำอะไร เราใช้มันในการปัดเศษอาหารออกจากฟัน แล้วก็ปัดคราบจุลินทรีย์ออกจากฟันด้วย การล้างจึงต้องทำอย่างละเอียด เราควรจะล้างใต้ก๊อกน้ำไหล ยิ่งน้ำไหลแรงๆยิ่งดีนะคะ เอาหัวแปรงวางใต้ก๊อกแล้วก็ใช้นิ้วโป้งอะค่ะ กรีดขนแปรงไปด้วย เพื่อให้น้ำสามารถซอกซอนไประหว่างขนแปรงได้มากที่สุดละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าอยากจะให้แปรงสะอาดมากกว่านั้น เราอาจจะแช่ลงไปในน้ำยาที่หนึ่งก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สามเปอร์เซ็นต์ ให้ผสมน้ำหนึ่งเท่า แล้วก็แช่ อันที่สองให้ใช้น้ำยาบ้วนปาก ทั้งสองอย่างนี้เอาหัวแปรงจุ่มให้จมมิดแล้วนะคะ แช่ไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่ง หลักการของการเก็บแปรงก็คือเก็บไว้ให้แปรงได้มีโอกาสได้แห้ง ก็คือเราวางแปรงตั้งๆค่ะ เก็บไว้ในที่โปร่งๆ ถ้าเราอยู่บ้านไม่จำเป็นต้องครอบหัวแปรงนะคะ เพราะว่ามันจะอับชื้น แต่ว่าถ้าเราไปพักที่อื่น แล้วเราจะต้องแพ็คของ เราไม่มีเวลาจะรอให้แปรงแห้ง ให้เอาแปรงนี่นะคะ ไปเช็ดที่ผ้าขนหนูสะอาดๆ เช็ดทั้งตรงขนแล้วก็ตรงด้ามแปรงนะคะ วางทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยเก็บค่ะ อย่าวางแปรงในลักษณะหงายแปรงบนเคาน์เตอร์เด็ดขาด เพราะว่าน้ำเนี่ยจะไปตกเป็นแอ่งตรงโคนขนแปรง โอกาสที่จะเกิดเชื้อราขึ้นแปรงสูงค่ะ ถ้าห้องน้ำใครทึบๆ ควรจะมีแปรงสองอันไว้สลับกันแปรง เพื่อให้แต่ละแปรงได้มีโอกาสได้แห้งบ้าง การเก็บแปรงหลายๆแปรงไว้ในถ้วยอันเดียวกัน ควรจะให้หัวแปรงเนี่ยหันหน้าหนีกันเหมือนกับไม่ชอบหน้ากัน เพราะว่าถ้าคุณเกิดวางแปรงเอาหัวแปรงมาแตะกันเมื่อไหร่ ก็อาจจะเกิดการติดเชื้อขึ้นได้ค่ะ